วันที่30แล้ว
58อัน
ฮะ
85 28หั่นล่ะ
อ๋อพ่อ
ตกเก้าน่ะ
ตัวเก้า ตัวใดจ้า
ข้างนั้นเลยนะ
โอ้ โอ้ยละแมว อันก็ตั้งแต่
ฝันบ่ฝันบ่
บ่ฝันนุ่งฮอกกะแล้วมื้อนี้ไปอำเภอ
เออ
อัน28 85 58
ตัวใดก็ปัว โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
28 85 58
เท่านี้
นี่เท่านี้ล่ะ
28
เออ
85 58นี่กลับบ่
แล้ว มันบ่ถือแปดก็กลับอ่อนแล้วเนาะ
อ๋อ
มักคักแต่คือมักคักแต่ได้มาแต่ใส่28กับ 58นี่
นี่ล่ะ อ้อก็ฟันปิงมาจับขาเด้
โอ
โอ้ฝันแต่พุน
้
วิ่งมาจับขาเนี่ยสองตัว
ฝันตองวดน่ะนะ
28แล้วก็58 85 28 82มีเท่านั้น
เท่านี้เลย
เท่านั้นแหละ บ่ละอยู่หั่น
58บ่ทันได้เขียนแม่ปู มีแต่59 95
58 85นะ
58ตัวเก่าตัวนั้น
ตัวเก่าน่ะเลข
ตัวเก่าฝันว่าปีงกัดขากับตัวเก่า
เอากตีใส่ปิงสองตัวตีใส่มือ ปิงมันเป็นแปดแล้วเว้นแต่สิเอาใจกันเลขตามตัวกันแต่สิเอาใจแต่88เท่านั้นแหละ
เท่านั้น
บ่เอาใจหรอกแล้ว
88ก็มีอยู่ โค้งสุดท้ายแล้วเด้เลขทูบเลขหยังก็อยู่ตัวเก่า มันมีเลขทูบพร้อมที่แต่เก่านั่น
เลขทูปมันคือเป็น337เลย
นี่ทูบ
จุดอีกบ่จุดไม่บ่
จุดไม้อีกบ่
ตัวไม้
ตัวไม้
โอ้
จุดเมื่อวันถินได้นั่งอยู่หันแล้วนะ
ขึ้นหลายตัวแต่ปูเอา
เอาจดให้เรา 337
337เนาะถูกเนาะ
มันเป่า337 33ก็ได้
337ติ
แล้วเขาตีลงมามันเป็น337
ทูบจุดมือวันพระที่ผ่านมามือดับ วันพระใหญ่ มาตามโค้งสุดท้ายคุณตาฝันแม่นเด้อพี่น้อง นะครับเราฝันตองว่าถึงแต่พูนปีนกัดขา แล้วก็มาคัก58กับ28มันสั้นก็เอา88ใส่น้ำรถว่าสั้น กับเลขทูบแต่เก้าจุดก้อนนั่น
เลข
965มันมาจุดมือวันพระใหญ่ที่ผ่านมานั่น337 เนี่ย พี่น้องสิว่าเลขตัวเก่าบ่8558
ร่างก็มีกัน
ตัวเก่ามันก็ออกได้คือกัน
โอ้ยมันบ่แน่ดอก
ตัวเก่าก็ออก ก็คือบ่ฝันอีกเลยแม่นบ่ปู่
บ่
ฝันเท่านั้นแต่ปีงกัดเท่านั้น
เออมีแต่เท่านั้นบาดนี้มันมาเลี้ยงอันนี้มันมาวุ่นวายก็เลยบ่ได้
เออเอาก็คือได้อัน
ฝัน อ่า
5885
เออ <coughs> นี่ก็มาจุดธูปเนี่ยวันศีลนั่น
ค่ะ
3337เบิ่งที่แรกว่าไม่เป็น331เด้
จ้ะ
ว่ามันนั่นมาแล้วเป็น337
เบิ่งไปเบิ่งมาเป็น337
อ่า
หนูก็337ต้นตัว
เอาสรุปโค้งสุดท้ายมีตัวใดแน่บาทนี่พอยห้า
โค้งสุดท้ายมี3ตัวก็มี8 2 8 8 2 2ทูบ
288นะ
บ่ <laughs> 288เลขทูบจุดตั้งแต่ต้องว่าผล965แล้วเลขปิงฝันปิงกัด85ตีเป็น85 2ตัว8558
อันนี้ก็เปลี่ยนคือกัน
2882แล้วมาจุดวันพายใหญ่ที่ผ่านมานั่น337
2882นี่ก็เป็นเลข
นี่ตัวเรามักตัว
ฝัน
เลขฝันเอาเบิ้งดูมันถือบ่นี่ ครบบ่
เออ เลขสามตัวเนาะ
เบิ่งดูปูเบิ่งให้มันครบเด้อจ้า
เออเดี๋ยวใส่ใน 28 88ใช่เลย58 85เออแม่น
เอาปิน
เลขธูปนี่มันใช่หรอ
ทูบนั่นอยู่ทั้งเทิงน้อยๆนั่นปู
ฮะ
มาเพิ่มลงใหม่เด้จ้า
โอ้พี่บอกเออนี่337
<coughs> ครบบ่
อืม
ครบแล้วเนาะ
ครบอยู่เออ
ครบแล้วครบแล้วนะค่ะโค้งสุดท้าย ของคุณตาฝันแม่นงวดที่ผ่านมา58ตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยเป็นบ่ปู
บ่ไม่ได้ฝันมันค่ายากค่ามุ่นไหวมันก็เลย
โอ้
นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นพอสิได้ฝัน
<coughs> บัดนี้ตัวเก่ายังมาอีก
เออ
5885นี่
ย้ำโค้งสุดท้ายคุณตาฝันแม่นได้พี่น้อง FC ชุดเต็มนะครับเนี่ย ชุดเต็มคุณตาฝันแม่นชุดเต็มคุณตาฝันแม่นพี่น้อง
5885นี่ยังมาเป็นโตเด่นแม่นบ่ปู
อืม
เป็นโตเด่นเลยนะคะขีดเส้นใต้ คือ5885แล้วบอกให้กลับ
ย้ำโค้งสุดท้ายชุดเต็มคุณตาฝันแม่นงวดวันที่1 ตุลาคม 68เอา
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะทั้งหมดทั้งมวลคือ
ชุดนี้นะครับชุดวงกลมนั่นคือ28แล้วก็ขีดเส้นใต้58นอกนั้นพี่น้องก็3ตัวนะครับห้ามัก ห้าบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับผ่านๆไปก็แล้วกันเนาะ
อืม
นะครับเดี๋ยวตัวเรามาคักๆก็ คือ2882นะเด้อพี่น้องนะครับเนี่ย โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยคนตาฝันแม่นนะครับงวดที่ผ่านมา58ตรงๆ บัดนี้ ต่องวดก็ยัง
มันเข้ากันกับเลขรถอีบุญพุ่นนี่
เข้ากันแม่นบ่เอาลงสักตัวเลข เข้ากันแม่นบ่กับเลขรถที่
เข้ากันเลขอีบุญมัน
อุบัติเหตุน่ะ
59 5968มันเข้าอยู่ดิ
เข้ากับรถอุบัติเหตุติ
เข้าอยู่อยู่
มันก็บ่แน่แล้ว มันก็มีทั้ง59มีทั้ง68เอาพี่น้องเอาพิจารณาได้เลยนะครับ เนี่ย
เอาจังใดก็ให้พี่น้อง FC โชคดีโชคหมานเนาะ ตาเนาะ
โชคหมานกันสุขูสุคน
โชคหมานกัน
มาแยกใจ
เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เอาสำหรับแนวทางของคุณตาฝันแม่นโค้งสุดท้ายนะคะ828 288 2ตัว28กับ88เลขธูป965ตัด ออกมาก็ได้95 96 65ล่าสุดมาเมื่อนี้คุณตามาเพิ่มเติมให้ก็คือ5885นะคะพี่น้องค่ะ5885แล้วก็เลขธูป337นะคะเลขธูป เอาให้ FC หมานๆกัน
ฝนก็ตกมาพอดีพี่น้องเอา
ทุกผู้ทุกคนเสียงฝน
โชคหมานกันสุขูสุขคนก็แล้วกันนะครับ หมานกันเป็นเศรษฐีกันเด้อนะครับวันที่1 ตุลาคม